Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and we are gonna have very beautiful video, my friends. Thailand has an amazing festival and this festival is Elephant Festival. The translation is Grand Procession of Elephants Decorated with Lights. Amazing Surin Elephant Fair 2023. This is gonna be a beautiful festival. This is gonna be a beautiful video, my friends. This is gonna be a very cute video. We are gonna watch this video from Tnamkot YouTube channel. Thank you, my friends, for this video. I am eager to watch it. Look at them. They are so cute. Let's start.
ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ใครที่ไปแถวอีสานใต้นะคะแนะนำเลยค่ะ
อืม
ต้องไปงานนี้ค่ะ
งานอะไร
งานช้างสุรินทร์
โอ้งานใหญ่นะ
ไม่มีใหญ่
Surin! Look at these elephants. How can you paint this kind of details? It must take so long, right? <laughs> And elephants are must be patient to wait all of those hours. <laughs>
กว่านี้แล้วค่ะ
เอองานช้างอ่ะถือว่างานใหญ่นะ
มีใหญ่ใหญ่กว่าช้างอีกไหม
โอ้
นี่เป็นวันที่เขาแถลงข่าวนะคะแต่
ครับ
Oh my god, look at that. She has tiara. She has princess.
ว่าดูค่ะ แค่น้ำจิ้มก็ตระการตาขนาดนี้
<laughs> Woo.
อืม
โอ้แต่ละเชือกนี่ตกแต่งมาสวยงามจริง ๆ เลยนะคะ
อื ม
ที่ตำบลกระโพอำเภอท่าตูม
They are so cute. They are so cute.
อืม
ใครเคยไปก็จะรู้ว่าตรงนี้คือบ้านตะกลางนะคะ
อ๋อ
จังหวัดสุรินทร์
ที่เขาเป็นหมู่บ้านช้างอะนะ
<laughs>
ใช่แล้ว
เลี้ยงช้างเยอะ
กลางวันว่าสวยกลางคืนยิ่งกว่าอีกค่ะ
ๆเออ
ท่านผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์ผู้ว่า
Ooh, look at these lights. Wow. <laughs> With LED lights. Come on, this is crazy.
พิจิตรบุญทันเนี่ยนำทีมมาแถลงเลยเพราะว่านี่คือการประดับไฟให้ช้า
โอ้โห ประดับประดาไฟ อันนี้ยัง
<laughs>
ง
ไม่ถึงงานนะแค่แถลงข่าว
ยั ง ใช่วันเสาร์ 18 แล้วก็อาทิตย์
อือหือ
19 นี้นะคะก็จะมีรอบแสดงเนี่ยเป็นรอบเช้า 8 โมงถึงเที่ยงนะคะ
ครับ เออ
รอบค่ำ6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม และนี่เป็นรอบค่ำคุณผู้ชมคะ
โอ้โหนี่
They are looking so beautiful. They are looking amazing. Wow. This is really an elephant festival, my friend. Surin Elephant Festival. This is amazing.
ลายสักนี่แบบว่านะลายสักอ่ะเขาสักลายมา
ลายอะไรนะ ได้ยินเป็นลายสัตว์
ลายสักลายสัก
อ๋อลายสักเขาทำสวยนะ
อ่า
นี่โอ้โหแล้วดูค่ะวุบแวบแวบแวบ
Wow.
อื
เล่นไฟระยิบระยับยิ่งต่างจังหวัดเราไม่ค่อยไฟเยอะนะจะสวยงามมาก
ม
Beautiful.
เขาทำกิจกรรมแบบนี้แบบโอ้โห
ครับ แต่ไฟ วิบวับวิบวับขนาดนี้ช้างที่นี่เขาไม่มีตื่นไม่มีเต้นอะไรเลยนะ
อุ้ยเขาฝึกมาดีพี่กำภูเขาเป็นช้างนักแสดงนะใครได้เคยไปดูจะเห็นความน่ารักแสนรู้มากมาย
เออ เออ เออดูสิ
ค่ะ
โอ้โห
แต่ละเชือก
ประดับ
จะไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่เจ้าของเขาจะประดับประดาขนาดไหน
เออ ครับ
แล้วก็จะมีเลี้ยงบุฟเฟ่ช้างด้วยนะคะวันอาทิตย์
อืม
I don't know how many elephants participating to this festival. <laughs> There are lots of elephants, but they are looking amazing. I wasn't even imagining this kind of possibility.
This is looking so different and beautiful.
ที่10วันศุกร์สิเนาะ17วันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้เนาะ17เนี่ยเขาจะเป็นบุฟเฟ่ช้าง และก็ยังจะได้ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรม ไปซื้อสินค้าพื้นเมืองของดีเมืองสุรินทร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 27 พฤศจิกาเขาจัด 12 วัน 12 คืนเลยนะคะ
อืม
มาเลยค่ะทั้ง 17 อำเภอของดีของจังหวัดสุรินทร์อันนี้ก็
อืม
ช่วยชาวบ้านด้วยนะคะใครได้ไปเนี่ยอย่าลืมซื้อผ้าไหมมา
ครับ
Ooh,
ฝากด้วย
is this a race? Is this a race like horse race? <laughs> Is there an elephant race? Come on, this is crazy.
นะคะ
<laughs>
โอ้โห
แล้วนี่เป็นการแสดงโอ้ยตัวเล็กตัวน้อย
โอ้
Ooh.
เออ
เดี๋ยวดูหน่อย แห่ช้างเข้าเมือง
วิบรรยากาศนี่เขาจำลองขึ้นมาใช่ไหม
สวยนะ เหมือนในหนังเลยอ่ะ ใช่ค่ะเป็นกำแพงเมือง
เป็นฉากจำลองเนาะ
กำแพงเมืองสมัยโอ้โหสมัยพระยาสุรินทร์ใช่ไหมพระยาสุรินทร์ภักดี
อืม อยุธยาสมัยอยุธยา เออ
By the way, that image must be historical because I remember that Thailand kings were going to fight on the elephants. So it must be historical moment.
ศรีณรงค์จางวาง
ครับ
ถ้าใครไปจะเห็นอนุสาวรีย์ของท่านและนี่เป็นการแสดงช้างนะคะ
อืม
Wow.
โอ้โห
เป็นการสู้ศึกกันช้างชนช้าง
โอ้อย่างนี้เองนะฉากชนช้างเนาะ
ค่ะ
เออ
แล้วดูค่ะเขาเต้นได้ด้วยนะ
เอาเต้นรำด้วยเมื่อกี้บูอยู่ดีๆนะครับ
แล้วแต่ค่ะแล้ว
<laughs>
ตอนนี้หมุนแล้วฮะ
แต่ให้เป็นอะไรเป็นได้ทุกอย่าง เขาน่ารักมากค่ะ ดิฉันเคยไปดูไปเห็นกับตามาแล้วอุ้ยทำไมน่ารักขนาดนี้ก็ไม่รู้ช้างเนี่ย คือหลงเสน่ห์เลยแหละ
อืม
ดิฉันยังซื้อภาพที่เขาวาดมาเลย
Woohoo!
ช้างวาดนะ
ช้างวาดอะค่ะ
<laughs>
วาดภาพแล้วก็เขาเต้นเขาน่ารัก
ความสามารถ
Oh yes, they campaigned. They campaigned. I still remember that. What was his name? Suda or something like that. What a beautiful paint what those elephants were making. This is unbelievable.
เนี่ยค่ะเขาวาดภาพอย่างเงี้ย
นี่ไง วาดภาพแบบนี้ไงด้วยผู้กันวาด
ดิฉันซื้อมาแผ่นหนึ่งนะพี่กัมพู
ครับ
ยังเก็บไว้เลยนี่
Wow. So elephants made this, right? This is crazy. This is crazy.
เขาวาดอย่างนี้เลยค่ะ
เออเป็นดอกไม
ซื้อมาตอ้นนั้นจำได้ว่าซื้อมาในราคา400 บาท ช่วยช้าง อันนี้เตะฟุตบอลฟุตบอล
อืม
ช้างจะใหญ่กว่าฟุตบอลคนนะคะ
And they're playing football.
อืม
เพราะว่าถ้าฟุตบอลคนเนี่ยท่าทางจะแตกก่อน <laughs>
Woo.
โอ้โหสนุกสนานนะ
สนุก สนุก
เอออันนี้อะไรชักเขยอ
ชักเขย่อช้าง
โอ้โห
กับคน
<laughs> No.
เรียบร้อย
<laughs> จะไปรอดได้ยัง
How many people? There are lots of people. And they can't beat the elephant. He's so strong.
ไงจ๊ะ
นี่ขนาดใช้ระบบแบบหมู่พวกขนาดนี้นะ
มาเป็นคณะ
อือ
อันนี้เป็น โอ้โหอันนี้ก็ไฮไลท์ที่ฉันชอบผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
And dancers, of course. Dancers.
สาวๆบ้านช้าง
แล้วลายโฮคุณกำภูคะ
ครับ
Woo.
ลายโฮเนี่ยเป็นลายดั้งเดิมของคนสุรินทร์จะเป็นเส้น ตรงๆลงมาเขาเรียกผ้าลายโฮเนี่ยที่เขาใส่เห็นไหมคะจะเป็นลายเล็กๆเส้นตรงๆเป็นผ้าถุงลายโฮ
อืม ครับ
ต้องมีไว้
ฟังเสียงหน่อยฮะฟังเสียงหน่อยฮะ
Beautiful.
วันหลังช้าง
อันนี้เป็นการแห่กฐินนะคะด้วยอะไรต่างๆรวมกันไปเลยเพราะว่าช่วงนี้ยังหน้ากฐินอยู่นะคะ
ครับ
It's always so beautiful when I see the people having fun. They are having fun, they are dancing together, they are happy. This makes me happy also. I'm so happy.
ก็จะมีนางรำสวยงาม ก็เชิญนะคะเสาร์อาทิตย์นี้
อืม
ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนก็แวะไปได้
สวัสดีครับ
ครับผม
งานช้างสุรินทร์
อ๋อจัดหลายวันนะครับ
Okay, my friends, this is the end of the video. We watched Elephant Festival at Surin. Grand procession of elephants decorated with lights. Amazing Surin Elephant Fair Festival. This is amazing. This video is so cute. We watched this video from Tanamcode's YouTube channel. Thank you, my friends, for this video. And thank you for your suggestions, my friends. Thank you for letting me know of this festival. This is so cute. This is so lovely. Those elephants, those decorations on them, those paintings. <laughs> They are playing football. They are having fun with people. So beautiful, so lovely. Thank you for watching it with me. Have a nice day. Take care of yourself and let's meet you in the next videos. Bye bye.